สวัสดีค่ะ วันนี้ท้องฟ้าไม่มีเมฆ ยิ่งเพิ่มความงามให้กับ ต้นข้าวเม่าจนป่านนี้ยังหาชื่อไม่ได้เขามีชื่อของเขานะต้นไม้ชนิดนี้ ลมมาแล้ว ยิ่งสวยไปใหญ่ โห อีกหน่อยจะสีเขียวเข้มไม่สวย ตอนนี้สวยนะคะสีจะเป็นสีเขียวอ่อนๆเนี่ย ดูสิไม่มีเมฆเลย สวยมาก ดูมุมนี้บ้าง สีของเมเปิลกับสีของข้าวเม่า อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยยิ่งสวย สวย เมเปิลต้นนี้ไม่ดก ไปดูต้นนี้ โห นึกถึง นึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่บ้านเราอะ ที่ในช่วงหน้าร้อนช่วงเดือน น่าจะประมาณนี้ มันจะมีต้นหนึ่งที่มี มีดอกคล้ายๆสีนี้ค่ะโอ้สวยจังเลย ถ้าเป็น เมเปิลสีเขียว ป่านนี้เก็บไปทำ ที่น้องๆเขาเรียกทำ ดอกกลุ่มดอง อาทิตย์หน้าก็บานเป็นใบแล้วค่ะ สวยไหม สวยจัง ชอบดูต้นข้าวเม่าเวลาลมพัดเนี่ยสวย แล้ววันนี้ยิ่งสวยเพราะว่าฟ้าไม่มีเมฆ ต้นนี้ โตเร็วมาก เก็บภาพมาฝากก่อนที่ใบเขาจะโผล่ขึ้นมาก่อนที่ใบจะผลิ ตรงนี้ไม่เยอะ กระรอกไปไหนก็ไม่รู้ หนีไปไหนไม่รู้กระรอกปกติจะมีกระรอกอยู่ตรงจุดนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ